สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนได้มารู้จักสถานที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญของกองทัพเรือนะฮะนั่นก็คือวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือนะครับที่นี่นะครับผลิตพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถนะและที่สำคัญนะครับ สวยด้วยนะตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนได้ไปรู้จักน้องอีกสองคนนะฮะซึ่งจบจากที่นี่นะครับน้องทั้งสองคนจะพาเราไปดูสถานที่แห่งนี้แห่งนี้นะและจะพาไปดูนะครับสิ่งต่างๆสิ่งที่อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะครับการเป็นพยาบาลนะตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับน้องสองคน ไปกันเลย ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรือโทหญิงภัทรพรแก้วมณีค่ะนพรรุ่นที่ สี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะเรือโทหญิงพัชระนววัฒน์ค่ะอ่านพรรุ่นที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับทุกคนจะให้ทั้งสองคนนะน้องส้มน้องพัดได้พาชมนะครับสถานที่แห่งนี้ตอนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยป่ะ
ค่ะ
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับการเรียนการสอนนะคะสำหรับนักเรียนพยาบาลค่ะ ลักษณะห้องเนี่ยจะคล้ายๆกับ slope คล้ายๆขั้นบันไดนะคะ เพื่อให้นักเรียนพยาบาลทุกคนเนี่ยได้เห็นสิ่งในสิ่งที่อาจารย์สอนได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นห้องสมุดของเรานะคะ มีทั้งหนังสือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษให้นักเรียนของเราได้ศึกษาค่ะ
ว้าวสุดยอดมากครับ อุ๊ยห้องนี้สะดุดตานะครับห้องนี้ใช้ทำอะไรครับ
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง simulation ค่ะ เอาไว้เป็น
อืม
ในห้องเนี่ยจะมีหุ่นหุ่นจำลองของทางการแพทย์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ให้น้องน้องพยาบาลเนี่ยได้ฝึกปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
รองเท้าด้วยนะครับ <laughs> เพื่อความสะอาด นี่เป็นการพาชมสถานที่แห่งนี้นะครับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือนะที่เพิ่งรู้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการช่วยสอนด้วย ว้าวเยี่ยมมากเลยต้องขอขอบคุณน้องส้มน้องพัดนะครับที่พาชมพาทัวร์สถานที่ในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมและน้องๆทั้งสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ต้องไปไกลมาก